ในการกัวซาผิวหน้าของสไตล์ธัญญานี เราจะมีการเดนน้ำเหลืองก่อนนะคะ ซึ่งการเดนน้ำเหลืองเนี่ยน้ำเหลืองก็คือซากเซลล์ต่างๆ ที่มันเสื่อมสภาพ ถ้ามันตกค้ำค้างอยู่บนใบหน้า จะส่งผลให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเกิดความหมองคล้ำ ผิวห้อย คล้อย ย้อย ย้วย แล้วก็ผิวยับค่ะ ฉะนั้นถ้าเราอยากกัวซาผิวหน้าให้เห็นผลลัพธ์ เราจะต้องมีการเดนน้ำเหลืองบนผิวหน้ากันก่อนนะคะ ซึ่งในขั้นตอนที่เห็นนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการเดนน้ำเหลืองในสไตล์ของธัญญานีค่ะ ลูกค้าเนี่ยจะรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็สบายมากๆเลยนะคะ ช่วยลดอาการบวมบานบนใบหน้าทำให้ผิวพรรณสว่างกระจ่างสดใส แก้ปัญหาผิวห้อย คล้อย ย้อย ย้วย และยิ่งกัวซาไปด้วย โอ้โห บอกเลยค่ะว่าผลลัพธ์เนี่ยหน้ายกกระชับกรอบหน้าเรียว ริ้วรอยร่องลึกก็สามารถตื้นขึ้นได้
ท่านไหนนะคะ อยากมีใบหน้าที่เรียวสวย อยากมีอาชีพทำเงินติดตัวในเรื่องของการนวดหน้า ไว้ใจกับธัญญานีได้ค่ะ วันนี้ธัญไม่ได้ถ่ายทอดแค่เคล็ดลับวิธีการนวดหน้านะคะ แต่ถ่ายทอดเคล็ดลับวิธีการกัวซาผิวหน้าให้หน้าเรียว firm กระชับขึ้นได้ด้วย ท่านไหนสนใจเรียนพิมพ์คำว่าสนใจไว้ และเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้นะคะ มาสร้างหน้าสวยสร้างรายรับด้วยสองมือของเรากันค่ะ